ขอชนะสักตาเถอะนะ นี่ไงไอพวกเกมไวมาแก เอากล่องเปิดไม่ได้ อ่ะมึงเกมไวใส่กูก็ใส่กลับอ่ะ ไม่เจอหาตัวไม่เจอ ตาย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  <laughs> ศพแรกผ่านไป หาศพสองก่อน หาศพสองคือบึงเนี่ยแหละแดกเป็นทอง แดกละมั้ง ต้องแดกละมั้งต้องแดกละมั้ง ตาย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 โดนคอมโบไปดิโดนคอมโบไปดิโอ้ตายเลย เกมเริ่มซ่าเหรออาซ่าเหรอ กูมาคนเดียว มึงซ่าเหรอฮะ ซ่าจับซี่เลยนะมึงเฮ้ย เกือบติดครับ ทำอะไรจ๊ะพนุ่มทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ เอาหมวกมาให้กูหมวกเพชรมาเอาหมวกเพชรมาตายไป กินเดอร์โปก็มีวะ ร่อน อุ้ย ดาเมจ8ใครวะ มาดีครับก็มาดีครับเรียบร้อยทำไมนิ่มจัง ทำไมนิ่มจังวะโอ้ขอตึงๆกว่านี้ได้ปะ ใครโทรมา เปิดสักครู่มีคนโทรมา อะไรวะ มาเลย ใครไม่โทรมาขนส่ง เหมือนว่าจะมาส่งเสื้อหรอ อยู่ไหนจ้าทำอะไรจ้าทำอะไรจ้า เฮ้ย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 กูจะโดนคอมโบไม่ได้นะเว้ย เอาเปิดกล่องไปก็สวยดิสวยตกจีจี